สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูไข่ง่ายๆกัน เป็นไข่ดาวธรรมดาเลยค่ะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาของเขาให้ดูน่ารักมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าหากว่าบ้านไหนที่เด็กๆเนี่ยมีอาการเบื่ออาหาร อาจจะด้วยเขาเบื่อหน้าตาอาหารเดิมๆ เราก็ลองเอาไข่ดาวเนี่ยมาทำให้มันดูน่ารักมากยิ่งขึ้น ซึ่งมันก็ทำง่ายด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มจากการแยกไข่กันก่อนนะคะ เมนูนี้เราจะแยกไข่แดงกับไข่ขาวนะ โดยเราจะตอกไข่ใส่ชามนะคะ ทีละฟอง แล้วก็แยกไข่แดงกับไข่ขาวเลย ในส่วนของไข่ขาวนะคะ เราปล่อยไว้ได้เลยนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราแค่เทเขาไปทอด ส่วนไข่แดงเนี่ยเราจะ ตีให้เขาแตกแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเราจะเอาเขาไปใส่แบบถุงบีบหรือว่าขวดบีบก็ได้นะเพื่อนๆ เพื่อที่ว่าเราจะสามารถทำเป็นลวดลายรูปร่างต่างๆได้ง่ายๆนะคะ หลังจากที่กระทะของเราเนี่ยร้อนแล้วนะคะ เอาแค่อุ่นๆก็พอไม่ถึงกับต้องร้อนขนาดแบบวางเนื้อสุกนะคะ เราก็ปิดไฟ พอปิดไฟแล้วเราก็จะเอาตัวไข่แดงเนี่ยที่เราใส่ถุงบีบไว้เนี่ยนะคะ ตัดปลายเล็กๆให้เหมือนกับแบบ ดินสออ่ะ ปากกาเวลาวาดเนี่ยมันจะได้ไม่เลอะเทอะง่ายนะคะ แล้วก็ตัวกระทะพ่นสเปรย์ oil ก็ได้ ใช้เนยทาแล้วเอาทิชชู่ซับออกก็ได้ น้ำมันก็ได้ ได้หมดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอาไข่แดงเนี่ยวาดลงไปในแบบที่เราอยากจะวาดนะคะ รูปอะไรก็ได้นะ พอเราวาดรูปเรียบร้อยนะคะ เราก็ เปิดไฟตั้งเตาเลย ให้ไข่แดงเนี่ยเขาพอจะมีความเซตตัวประมาณนึง ก็คือสีเขาเนี่ยจะเป็นสีที่แบบดูขาวเหลืองนวลมากขึ้นนะคะ ไม่ใช่เหลืองใส นะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเทไข่ขาวทับลงไปเลย เหมือนทำไข่ดาวทั่วไปเลยค่ะ แล้วก็รอจนกว่าไข่ขาวเนี่ยเขาจะเซตตัวดีนะคะ แล้วก็ค่อยพลิกกลับด้านนะ พอเขาเซตตัวดีนะคะ เราก็พลิกกลับด้านได้เลยเพื่อนๆ ก็จะได้ไข่ดาวหน้าตาน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ ใครจะทำใส่แบบพวกกล่องข้าวให้เด็กๆก็ได้นะ น่ารักมากเลยนะคะ นี่นะคะ พอเขาสุกดีเราก็สามารถเอาตักไว้พักขึ้นไปเตรียมเอาไปจัดเสิร์ฟได้เลยนะคะ
หลังจากที่เราทอดเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นหัวใจ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นดอกไม้นะคะ ก็พอจะเหมือนอยู่บ้างเนาะ skill ในการวาดรูปของเราก็ไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่นะคะ ใครจะทำเป็นลายจุดเล็กๆก็ได้ ทำเป็นลายหัวใจเล็กๆก็ได้ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ความ
พยายามมากนิดนึงนะ ถ้าหากว่าเราวาดรูปไม่เก่งนะคะ วิธีนี้เนี่ยทำให้เด็กๆที่เบื่ออาหารเนี่ยกลับมาสนุกกับอาหารได้มากขึ้นนะคะ เหมือนบางทีที่เรารู้สึกว่าเราเบื่ออาหารเดิมๆอาจจะด้วยหน้าตาหรือว่าอะไรก็ตามนะ แต่ว่าพอเราแบบทำให้มันดูสนุกมากยิ่งขึ้น ดูน่ากินมากยิ่งขึ้นเนี่ย เด็กๆก็น่าจะสนใจในเมนูนี้นะคะ ก็น่ารักดีลองเอาไปทำกันดูนะคะ เผื่อว่าบ้านไหนมีเด็กที่กำลังเบื่ออาหารอยู่ หรือว่าผู้ใหญ่ก็ได้นะทำใส่กล่องข้าวให้มันดูแบบดูน่ารักมากยิ่งขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ แล้วก็เพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เราเอามาฝากกันนะคะ ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปวันเว้นวันก็ฝากเพื่อนๆติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจด้วยนะคะ แล้วถ้าหากว่าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชม หรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยค่ะ เราจะได้เก็บเอาทุกคำติคำแนะนำมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวนครัวต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ